สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องอาศัยตังภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องอาศัยตัง วัฒนธรรมการตั้งไว้อย่าบายบายจับมือคือฝรั่ง พนมมือสองข้างขึ้นมาตั้งสำรวมระวังทั้งกายและใจ รักษาไว้ซึ่งคุณความดีมีศีลกินทานตามกาลและสมัย ทำบุญตามเดือนอีสานใต้เอิ้นนี้12พี่น้องจงจำเอิ้นนี้12พี่น้องจงจำความซื่อสัตย์ตรงต่อการตักบาตรรวมกันนั้นก็วัฒนธรรม อนุรักษ์เสียงแคนเสียงลำเบ้าคำพญาลองสารพัน แต่งกายควรให้เหมาะสมบางคนชื่นชมผ้าขาวๆนุ่งสั้น จำไว้เป็นไทยหลายวันขอร้องเรียกกันจงสร้างสรรค์ความดีขอร้องเรียกกันจงสร้างสรรค์ความดี คนอีสานจงสามัคคีของนี้ช่วยกันสิ่งสำคัญที่มี พี่น้องไทยจะได้สุขล้นถ้าทุกคนเฮามีความสามัคคี จงละกันเหมือนน้องกับพี่วันนี้เรามาหันหน้าเข้าหากัน คนไทยนั้นรวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทยรักไทยผูกพัน สามัคคีปองน้องยึดมั่นไม่พันไม่แปรรักแท้จริงใจ พ่อแม่ท่านเคยสั่งสอนก่อนหลับก่อนนอนนั้นก็ยังจำได้ ว่าเรานั้นคือคนไทยภาคเหนือกลางใต้รักใครไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญเรื่องของภาษาชาติอื่นเข้ามาพูดจาแถลง ต้องชี้แจงคุยกันให้รู้เรื่องออกเสียงสำเนียงให้ชัดถ้อยชัดคำสังคมต้องเจริญหลุดนา การไปมาหาสู่กันประจำ การค้าขายเศรษฐกิจเจริญล้ำสินค้าใครนำรับรองต้องรวย พวกเราอย่าตื่นตกใจ ยิ้มเข้าไว้คนไทยจะต้องสวย เที่ยวเมืองไทยวิถีไทยไปด้วยร่ำรวยเงินตารับรองว่าสบาย ได้ฟังแล้วเป็นจังได้หรือบ่ถูกใจพ้องทางหาพ้องซึม อย่าลืมเรื่องบ่ได้ฟ้อนฟังเสียงฟังก่อนถ้าอ่อนสอนให้ตบมือฟังเสียงฟังก่อนถ้าอ่อนสอนให้ตบมือ ขอบพระคุณที่ช่วยแรงใจโคกสูงนั่นไงดีใจเบาซื่อซื่อ ลูกหลานอย่าพากันดื้อสิ่งสำคัญนั้นคือวัฒนธรรม สุดท้ายนั้นอาวสานขอให้ท่านถูกลอตเตอรี่ประจำให้ล้นกระเป๋าทั้งเงินทั้งคำ พร้อมกรรมการ ขอลาท่านสวัสดี การองค์ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าหากพวกน้อยทำผิดพลาดไป ขอโทษโปรดอโหสิภัยกรรมอย่าได้ติดตาม ข้ามเขตยวรเยศเข้ามาในถิ่นอาราม ทุกคนหวังมาทำความงาม เพื่อกุศลติดตามสร้างความงามกันทุกคน เริ่มต้นคารวะบูชา ด้วยธูปเทียนมาลาแด่พระรัตนตรัย ขอศีลจากพระคุณท่านไป แต่ละข้อใดๆขอให้ได้ดังสมใจปอง ฟังเทศน์ฟังธรรมขอบุญนำจงคุ้มครอง บุญกุศลขอให้เป็นสะพานทองรองรับพวกข้าน้อยเทิน ขอแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลายจะขอลา ขอกราบก้มวันทากลับคืนสู่บ้านตน พรจิตอื่นทางบ้านนั้นมากมี ขอหัวอัญชุลีให้พระสงฆ์จงเจริญ หันสถานีมายังพันเต อาพุชมา พาหุจิจามายัง พาหุกลานิยา สาธุ
สาธุเด้อ
โน ภันเต อิมัง วัสสะกตัง ปะทีปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัญจะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ เปตานัง สัพเพสัญจะ เท กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง สิ้นกาลนานเทอญ
ในองค์พระสัมมา ธูปเทียนเครื่องบูชา พร้อมมา ด้วยศรัทธา กันนิกา และบังเกต ทางวิเศษของดาวเรือง วางเรียงไว้เป็นแถว บูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่ มีมนต์ลา ให้ อาเธอ ลอยฟ้า เครื่องประดับ
ว่า
มีมนต์ลา ให้ อาเธอ
สาธุ เอากรรมการเด้อ
ทิปติ สัมปติ กา ตัญจะ มีว รา จา ยัน ติ ตา ปา ชา เฮ เส ตุธัมมัง อา นุกัง ราชัง ท้าวสหบดีแห่งโลกได้ประคองทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่าสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยมีอยู่ในโลกนี้ขอพระพุทธเจ้าโปรดแสดงธรรมอนุเคราะห์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ท้าวสหัมบดี พรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิ์สา ลา กว่า บริษัททุกหมู่ คน น้อม นมัสการ ประดิษฐานนาที่ทรง ควรแล้ว บังคม ธุลีบา สดา ขอ พรท่านประเสริฐผู้ละเลิศมโหฬาร โปรด สา ในสงสาร กิเลสน้อยก็ยัง มี เชิญองค์พระจอมเกล้า สู่ธรรมา อันนุจี โปรดปวง ประชาชี ท่านจงโปรดแสดง ธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ ผู้ปีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชน ปัญญา มี อยู่สุข ประเสมสี สมดังเจตนา กราบนิมนต์พระคุณเจ้า
รับพรเด้อ ยะถา
บ่ได้ใส่มาประกาศ
เอาถวายนี่ซะก่อน
หลวงพ่อ ก็ถวายหลวงพ่อ
อยู่ในกระเป๋า ในกระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต จัตุปัจจยาทานิ ภิกขุสังฆัสสะ โกโณชยามะ อาลตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับนี้ เป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งมีบิดามารดา
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ